สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศการฝึกน้องวัวนะคะ ออกจากคอกนะคะ ไปอยู่ตรงบริเวณรั้วนะคะ เพื่อฝึกทานหญ้าฝึกกินหญ้ากันเองนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ น้องวัว รอให้เอาหญ้ามาให้อย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือ ลองเอาวัวนะคะ ก็คือแม่หมูหันอ่ะเขาเหมือนเป็นจ่าฝูงนะ ไปผูกอยู่ข้างนอกนะคะ ตัวอื่นก็ตามไปด้วยนะคะ ทุกคนต้องค่อยๆฝึกกันไปนะคะ ช่วงนี้เป็นระยะการฝึกอยู่นะคะ
เออมันแม่นว่าหรอก เออ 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 พี่สาว พี่ชายเขาเจ้ากำลังมาฉีดยาให้ว่าให้เขาเจ้าเดี๋ยวเขาเจ้ากลับนี่2 มื้อ 3 มื้อ เออ เอออยู่ไปอยู่ก็จะละเอออยู่วัด อืม
กำลังกินอยู่ดีๆค่ะทุกคน พอรถหญ้ามา ภาพก็เป็นดังที่เห็นเลยนะคะ
มันต้องมีต้นไม้ใหญ่
แต่ละคนมายืนรอหญ้ากันค่ะ อันนี้นะ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฝึกกันใหม่เนาะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ
นู่นหญ้าอยู่ตรงนู้นไม่ไปกินเหรอ
อันนี้พ่อก็ ซ่อมแซมคอกด้วยนะคะ
<laughs>
เนื่องจากเป็นคอกไม้ไผ่นะคะ
กินหญ้าไม่เป็น
ตะปูเขาก็ถอนนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราสร้างแบบคอกวัวราคาประหยัดนะคะ ค่อยๆพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ
ๆนะ เล่นกับใครนั่นน่ะ หาผู้ใดอะพอน่ะ
เอ๊ะ
ตัวแดงๆอ่ะ
หมาตะเกาะหมาตะเกาะ
อ๋อ
มันน่าแล้วมันเคยนี่แหละพวกรักหนูอ่ะ
อ๋อ ไปขโมยหนู
แต่ว่ามันบ่ให้เขาบ้านเพราะว่า มันขับไปแต่บ่ให้เขาบ้านเลย มันสิไปถิ่มไปอ้อมอยู่แถวนั้นเหรอวะเถอะ
มันแต่มันมาดูที่นั่นน่ะ
เนอะ
มันมาดูได้หน่อยว่าเฮาน่ะ
มันก็มาตลอดแหละมันก็มาหยอกกันพวกนี้อยู่
อ๋อ
เป็นเพื่อนกัน
เออ
มันก็มาหยอกมาเล่นอยู่เรื่อย
แต่ว่าบางนี่บ่เฮา
เฮากันจะแรกเฮาบ้านมาสนิทเลยบ่เฮา เฮ็ดตะปูนี่บ่
ยังไงหนึ่ง
พอตีบ่
บัวหมดพอดี
หมูหันแอบกินนมเรื่อยเลย
สายดื้อ
หลังจากที่พยายามฝึกกันนะคะทุกคน นี่น้องวัวก็พอเห็นหญ้ามานะคะ รถหญ้ามานี่ทุกคนมา รอกันเหมือนเดิมค่ะ เป็นบรรยากาศคุ้นตาเนาะ มายืนจ้องนะคะ มนุษย์เมื่อไหร่จะให้สักทีนะ ก็พอนั้นก็ มาทานกันเหมือนเดิมค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเราไม่ย่อท้อเดี๋ยวฝึกใหม่นะคะทุกคน ก็จะให้น้องวัวเนี่ยออกไป ทานหญ้านะคะ จะได้หา กินกันเองนะคะทุกคน นี่บรรยากาศข้างหลังนะหญ้าเต็มเลยนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ออกไปกินนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝึกใหม่ค่ะ วันนี้ก็เสริมทับไปด้วยหญ้าที่เราเกี่ยวมานะคะ เนื่องจากตอนนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนในสวนหญ้าก็เลยขึ้นงามกันมากเลยนะคะ
ถ้ามีแขกใดคอกมันจะไม่ได้จบอย่างนี้นะ รถหมูก็1,000 กว่าบาท
สำหรับวันนี้นะคะทุกคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ